ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอวังหิน จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้เด็กตระหนักถึงหน้าที่ มีระเบียบวินัย และให้สังคมเห็นความสำคัญของเด็ก ที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติ ในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 ณ บริเวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน
นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน มอบหมายให้คณะบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน ในฐานะศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำตำบล ออกจัดกิจกรรมเดินรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาอบต และนายกอบต ในพื้นที่ 5 ตำบล
วันที่ 16 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังหิน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรในสังกัด ร่วมงานวันครูประจำปี พ.ศ. 2569 และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนื่องในวันครูประจำปี พ.ศ. 2569 ณ หอประชุมโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษ
วันที่ 19 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังหิน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ สูงวัยวันปีใหม่ 2567 พร้อมกล่าวพบปะและอวยพรวันปีใหม่ให้กับนักเรียนผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุดวนใหญ่ร่มโพธิ์ทอง ตำบลดวนใหญ่
วันที่ 20 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวังหิน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นเชิดชูยิ่งช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทย และเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปี 2565 ถึง 2567 ณ ห้องประชุมร่วมใจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ
วันที่ 22-23 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมแข่งขันกีฬา สกร. กลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกมส์ ครั้งที่ 9 ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองอำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ
วันที่ 23 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอวังหิน มอบหมายให้นางสรัญญา โนนคู่เขตโขง ตำแหน่งครู และคณะ เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ไถกลบตอซังข้าว หยุดเผาพื้นที่ทางการเกษตร ประจำปี 2569 ณ บ้านโนนสูง หมู่ที่ 5 ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ
วันที่ 23 มกราคม 2569 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอวังหิน มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด สกร ระดับอำเภอวังหิน รับชมการประชุม Credit Bank Forum แผนการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิต ระดับจังหวัด 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live Thailand ONEF ณ ห้องประชุมสกร ระดับอำเภอวังหิน
วันที่ 26 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอวังหิน และคณะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา สกร อีสานเกมส์ ครั้งที่ 9 เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา สกร อีสานเกมส์ ครั้งที่ 9 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ห้องประชุมร่วมใจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 27 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา คณะนิเทศติดตามผลการดำเนินงานของสกร ระดับอำเภอวังหิน ออกนิเทศการจัดการเรียนรู้ของสกร ระดับตำบลทั้ง 8 แห่ง เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจแก่ครูสกร และนักศึกษา วันที่ 29 มกราคม 2569 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน ได้จัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนคณิตคิดสนุก ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ